น้ำตาลชลิตาสวยสร้างเรื่อง ทำหนุ่มนักมวยดัง ขอไอจีกลางรายการ สนใจมีแฟนเป็นนักมวยไหม น้ำตาลชลิตาสวยสร้างเรื่อง เขินเก็บอาการไม่อยู่เลยจ้า เมื่อล่าสุดนักมวยดาวรุ่ง ตะวันฉาย พีเค แสนชัย กับน้ำตาลชลิตา ได้มาเจอกันครั้งแรกในรายการ ซุปตาพาตะลุย ที่มีนิกกี้ณฉัตรเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ออกอากาศให้ได้รับชมแบบเต็มๆในวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 และล่าสุดมีการปล่อยทีเซอร์เรียกน้ำย่อยออกมาให้ได้ดูกันแล้ว บอกเลยว่าทั้งฟินทั้งจิ้น เมื่อตะวันฉายเขินหูแดง แถมยังมีเกมและภารกิจที่ต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งรางวัลจากน้ำตาล งานนี้มีแลกไอจีกันกลางรายการด้วย ก็แหมระดับจักรวาลอยู่ตรงหน้าใครจะไม่ชอบอ่ะเนาะ